สวัสดีครับผมเพียวนะครับวันนี้เราจะมาเล่นแมปสไลด์บ้านกันนะครับนี่ก็วันนี้เลยตอนนี้ผมชนะไปเจ็ดรอบแล้วเนาะทำมาทำมานี้ เดินลงมา เดินลงตรงนี้ให้มันสไลด์เราไป เฮ้ยอย่างนี้เข้ามา ไม่ให้มันสไลด์เรามา วันนี้ชั้นสองไม่ชั้นหนึ่ง มายังมายัง มายังโอเค หลังนี้นะทุกคนแนะนำ เข้ามา หนูจะนั่งตรงไหนก็ได้ของบ้าน ตรงไหนก็ได้เลย แต่พี่มีสูตรคือต้องนั่งตรงนี้โอเค หนูนั่งตรงไหนอะ
ไหนหนูนั่งกับพี่ดีกว่า
พี่นั่งชั้นบนสุด
เย็นๆนะคะทุกคนไม่ใช่ใครแปลกหน้าคนไหน
หนูรีบหาที่นั่งก่อนเลยเร็วๆ
หนูนั่งแล้วเนี่ย
โอเค นี่นะคนสไลด์บ้านมันจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้ทุกคนบ้านหลังนี้ดีมากเลยอะ
ปิดเสียง มันนะอู
นี่นะคะทุกคนดี
้
ลือแบบมันไม่ทะลุเลยนะคะทุกคน
ไม่ใช่รู้แต่บ้านจะพังอยู่แล้ว
ที่หนูบอกว่าเย็นๆไม่ใช่คนแปลกหน้ากลัวทุกคนสงสัยค่ะทุกคนว่าเนื้อหนูลอย
อืมบ้านมันหลุดรางอ่ะหนูกดตายเลย
กดตายใช่ไหม
บ้านมันหลุดรางอ่ะ
เอาบ้านไหนไหนเราลองเอาเก้าอี้แบบแบบดูเดียวไหม
เก้าอี้จะเดี๋ยวพี่ขอก่อนนะ
อ่ะ
พี่ขอก่อนเอ๊ะไปพร้อมกันไหม ให้ไม่ได้ดิเดี๋ยวพี่ขอก่อนนะ พี่ขอก่อนแล้วค่อยตามหนู ไป เก้าอี้เดียวเดียวทุกคนเก้าอี้เดียวเดียวโดดเดียวเดียวดาย
ใช่ค่ะ นี่เรารออีกห้าวิสี่วิสามวิสองวิหนึ่งวิอ่ะเราก็ตามเพียวไปเลยใช่ไหมทุกคน
อาจจะ เออ
เราก็ตามเพียวไปเลยนะคะทุกคน
รีบรีบมาเลย
นี่แล้วเรากูแมวเลยนะคะ
เก้าอี้โง่ๆทุกคน
เราไปช้ากว่าเพียวเพราะว่าเราต้องรอนะคะทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
รอเวลานะ
ถ้าผมจะตาย ถ้าผมจะตาย ผมว่าไม่ถึงหรอกตายก่อนทุกคน
นี่นะคะทุกคนเราก็พยายามจะ นี่นะ
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
มันยังไม่ตายเลยอ่ะ
พี่ตายแล้ว หนูตายยัง
ยัง
ตายยัง
เฮ้ยมันยังไม่หลุดล่างอยู่อ่ะทุกคนเราตุยนะคะเราตุยแล้วเนาะ
แต่บ้านหลังนี้พี่แนะนำไม่ใช้ที่จริงเว้ยเอามา
ไหนเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ตายเลยอันตายแล้วนะคะทุกคน
นั่น อันนี้มานี่
นี่ไปกันเลยไปหาพี่กัน
ตามมา หลังเนี้ยเอ้ยหนูขึ้นมาตามพี่นะเนี่ยให้มันสไลด์เราไป หลังเนี้ยจำได้ไหม
จำได้ ฮะจำได้จำได้ จำได้จำได้หาที่นั่งด่วนหาที่นั่ง
นั่งที่เดิมอะตรงเนี้ย
นั่นแหละนั่งที่นั่ง <laughs> นี่ค่ะทุกคนนะยัง
บ้านหลังเดิมทุกคน
หยิบอะไรไม่ได้นะคะ ทุกคนหยิบแอปเปิลไม่ได้หยิบแอปเปิลไม่ได้นะคะแล้วก็มีน้ำด้วยนะคะข้างๆเรา
ถึงบ้านหลังนี้ใช้ดีจริงทุกคนใช้ชนะไหม
มันมีสมุดด้วยเหรอ
ใช่ ผมใช้บ้านหลังนี้แบกน้องยิ่งเย็นได้หนึ่งในหนึ่งรอบอะ
ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้เราชนะกี่รอบแล้วยังไม่รู้เหมือนกัน
พี่ชนะเจ็ดหนูชนะหนึ่งแต่มันยากจริงนะทุกคนเนาะ
ใช่แต่มันยากมากเลยนะมันเพราะว่าโอ้ฮะ เรายังไม่ตายเลยเราอยู่บนโซฟาได้ไง เฮ้ยเรายังไม่ตายพี่เพียว
เราอยู่บนโซฟามันด้วยกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเราแตกแยกกันแล้ว
แต่หนูยังอยู่บนโซฟาอยู่ไง
พี่มาอยู่บนโซฟาคือพี่อาเกลลี่อาเกลไอ
เกินไป เรายังไม่ตุยนะคะทุกคนเราจะพยายามไม่ออกรางนะคะ
โอเค
เรายังไม่ตุยยังไม่ตุยอ่ะตุยแล้วนะทุกคน
พี่ยังไม่ตายแต่พี่ตกรางแล้วก็ตายแล้ว
อืม อ่ะ ทุกคนอาจจะเบื่อนิดนึงนะคะเพราะว่าเราตายบ่อยมากแต่เราจะพยายามทำให้เราชนะนะคะทุกคน
แต่มันยาก เราจะชนะหนูหนูลองไปบ้านหลังไหนก็ได้ที่คิดว่าชนะ
นี่
แต่พี่คิดว่าบ้านไมน์คราฟนี่แหละ
ใช่บ้านไหมครับที่เราเคยเล่นนะทุกคนคือเราชนะมาเยอะมากเพียวเดี๋ยวแป๊บนึง
แนะนำนั่งตรงเตียง
Done and is on the dry
แนะนำนั่งตรงเตียงทุกคนบ้านหลังนี้พังยากมาก
พังยากมากนะคะทุกคนเพราะว่า
แต่มันจะตกละ
ส่วนส่วนมากมันจะพังแค่หน้าบ้านแบบตรงทางบ้านนะคะทุกคน
แต่มันจะออกรางอะบ่อยหน่อย
ใช่ มันจะออกรางค่ะทุกคน
แต่มันจะไม่พังนะ
แต่มันจะไม่พังนะอืมบ้านบ้านสีเขียวข้างหน้ามันจะพังง่ายมากค่ะทุกทุกคนรอดูเลยเลยเห็นไหมแค่นี้ก็พังแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม
บ้านหลังนี้พังยาก เขาพังแล้วน่ะ
ใช่ค่ะเขาพังแล้วเห็นไหมทุกคนฉันหนูบอกแล้วนะคะทุกคนว่ามันจะพังแค่ทางหน้าบ้านเข้าทางเข้าหน้าบ้านค่ะ
นั่นแหละพังแล้วน่ะบ้านเขาพัง
เนี่ยพังหมดแล้วนะคะเพราะว่า
แต่บ้านเราไม่เป็นไร
ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยแนะนำไอ้บ้านหลังแบบ
แต่บ้านเราไม่เป็น
เลเวลหนึ่งอ่ะเข้าใจไหม
แต่บ้านเราไม่เป็นไรเลยอะ
ใช่แต่บ้านเรายังไม่เป็นไรค่ะทุกคนหลังคาก็เปิดนิดเดียวเองแล้วก็ยังทางเข้าก็
เนี่ยจะผ่านละ
หมดแล้ว เนี่ยค่ะทุกคนแล้วมันก็จะมีตรงที่ไม่มีหลังนะคะทุกคนข้างหน้าเราเองนะ นี่ค่ะแล้วเราก็ฮะ ทุกคนเหมือนเหมือนมันบั๊กนะคะเหมือนมันบั๊ก
เราคงตายแล้วแหละ
เราเราคงตุยแล้วนะคะฮะเราออกจากสนามเหรอ ฮะพี่อยู่ไหมยังอยู่เหรอ
หนูก็ตายเถอะ
ไม่เพียวหนูอยากรู้ว่าเส้นสุดมันเป็นถึงไหน ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเพียวเห็นเพียวเห็นไหม
พี่เห็นแต่สภาพในบ้านที่มันเป็นหมาน่ะ
<laughs> ดูเพียวลองดูข้างนอกดิ อ่ะ
เอือ
กว่าจะตาย นะคะทุกคน
ไปบ้านหลังเดิมดิ รอบนี้อาจจะไม่บัก
ใช่ค่ะทุกคนเราลองไปบ้านหลังเดิมเนาะเพราะอาจจะไม่บักเพราะเมื่อกี้อาจจะบักนะคะ ไหนเพียวมาก่อนเลย เรายังไม่ถูก
ถ้าถ้าถ้าหนูชนะอีกรอบเดียวหนูสามารถอันนี้ได้เลยนะ
รอบ ซื้อเลยเหรอ
หนูสามารถซื้อหลังนี้ได้
อืม
หนูเพิ่งชนะได้แค่ครั้งเดียวไงแต่ไม่
สองอันนี้คือ ชนะสองนะคะเราชนะหนึ่งเพียวชนะเจ็ดเนาะ
อือหือ
นี่นะคะเพียวสามารถ ซื้ออันนี้ได้เลย
พี่ซื้อแมคโดนัลล์ได้แล้ว
จริงเหรอ
อือฮะ
หนูอยากลองแมคโดนัลล์อ่ะ
ตาหน้าตาหน้า
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในแมคโดนัลล์กันนะคะให้เพียวดูข้างนอกก่อน เดี๋ยวหนูจะดูข้างนอกก่อนเนี่ยทุกคนมันพังมันพังยากมากนะคะแต่ว่ามันอาจจะเมื่อกี้อาจจะบั๊กนะคะทุกคน
มันพังแค่นิดเดียวจริงๆ ถ้าแค่อยู่ดีๆมันก็ถอยหลังอะ
ใช่ค่ะอยู่ดีมันก็ถอยหลังไปเลย อ่านี่ข้างหน้าเรา
มันอาจจะมีพัง
ที่เราอุ๊ยตกหลัง
กดตายเลย
<laughs> แต่เรารอไปแบ็คโดนัลกันนะคะทุกคนแบ็คโดนัลแบบ
แมคโดนัลล์ใช้ไม่ค่อยดีแต่สวย
ใช่แต่สวยมากแต่ไม่เรารอไปรีวิวแบบว่าข้างในมันเป็นยังไงเผื่อคนไหนอยากดูอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยไป
ตามมา
ไปครั้ง
ชนะสี่ครั้งนะ
ชนะสี่ครั้งชนะสี่เอาเอาเอาชั้นสองอะไรเนี่ย ชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งมาเอาเอาชั้นหนึ่ง
มานี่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 มานี่ นี่แมคโดนัลล์
เอา
นี่นี่แมคโดนัลล์เข้ามา
แบ็คแต่เราจะมาดูข้างในแบ็คโดนัลกันนะคะทุกคน
ตามตามนี้นะทุกคนนี่
โอ้โหมันนั่งได้จริงแล้วก็มีที่น้ำด้วยเพียงมาสั่งของหนูได้นะ
เราให้ดูจากมุมกว้างนะทุกคน
โอ้โหทุกคนมันเหมือนจริงมากเลยอ่ะ มันเหมือนจริงอุ้ยตู้เย็นเปิดได้ไหมนะ
หารีบนั่งเร็วๆรีบนั่งเลยหนูหลุดนะ
เฮ้ยหนูกลัวหนูกลัว
ไม่หาที่นั่งหนูหลุดนะ
อุ้ย นี่ อืม
ไม่หาที่นั่งหนูหลุดจากวงโคจรนะ
หลุดแล้ว หลุดหลุดยังอ่ะ
ฮะแค่นี้หลุดเลยเหรอ
ฮะทุกคนมันบั๊กอีกเช่นเคยนะคะแบ็คโดนัลนะ
แหลก
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่แต่ทำไมถึงไม่มีส่วนไหนที่มันพังเลย นอกจากป้ายร้านที่มันเป็นแบบเบลอ
แต่อันนี้ดีนะผมไป
ๆใช่อันแรกดีเดี๋ยวเราจะไปบ้าน Minecraft นะคะทุกคน
ไปบ้านไหมครับบ้านไหมครับดีจัดอะ
ใช่ค่ะทุกคนนี่บ้าน Minecraft
แต่มันหลุดแต่มันจะหล่นหล่นง่ายหน่อย
ถึงว่ามันอุ๊ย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 หนูเข้ายากอะ โอเคเรานั่งที่เดิมดีกว่า
พี่น้องนั่งที่เดิม
อืม นั่งที่เดิมดีกว่า นั่งที่เดิมนะทุกคนเพราะว่าเราจะนั่งที่เดิมอัน ที่เรานั่งที่เดิมเพราะว่าอาจจะปลอดภัยนะคะ นี่เราก็ไปกันเลยบ้านข้างหน้าเป็นบ้านอะไรอะดูก่อน
ไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นบ้านเลเวล น่ะทุกคนไอ้บ้านหลังใหญ่ๆทุกคนอย่าไปคาดหวังมากนะทุกคนอาจจะพังยากนะเอ้ยอาจจะพังง่าย
บ้านหลังใหญ่ๆอ่ะบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหลังไหนถ้าหลังไหนดีมันก็จะดี
มันจะดีแล้วมันจะเล็กนะคะแต่บางอะบางอันใหญ่แต่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวอันที่มันแบบอันใหญ่แต่ดีมาอันนี้อันเล็กนะคะแล้วก็ดีมากเป็นบ้านไม้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวอันใหญ่บ้าง
แต่อย่าบั๊ก
ใช่แต่ขอร้องอย่าบั๊กเหมือนเลย
บั๊กนะบั๊กอีกแล้ว
ทุกคนมันบั๊กไม่ไหนเรามาดูกันว่าสิ้นสุดจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน
พี่กดตายก่อนละ
หนูยังไม่ตายเลย
กดตายเลยพี่กดตาย
จริง
คือทุกคน
อ่ะหนูมันเอ้ยทำไมมันตายไปจังต่อไปเราจะมารีวิวอะไรเอ่ยเพียวมารีวิวบ้านหลังใหญ่บ้างนะคะ
มานี่มานี่ ตามมาตามมามานี่มานี่
เลเวลสองใช่ไหม อากเลียน
เลเวลสี่เลเวลสี่
เลเวลสี่เหรอเลเวลสี่จัดป้ายเราไปเลเวลสี่นะนน
หลังนี้ ไปไหน แต่หลังเนี้ยหลังเนี้ยดีจัด
ใช่บ้านหลังนี้ดีนะคะทุกคนเราเคยใช้แล้ว
ผมใช้ผมใช้ชนะห้ารอบอะหลังเนี้ย โคตรดีอะ แต่ต้องนั่งตรงนี้นะเนี่ยเป็นสูตร
พี่ไหนหนูขอดูหน่อยพี่ไปไหนเนี่ย
ข้างบนบนสุดเลย
เออเออ
พี่เห็นหนูด้วย เออหนูนั่งตรงนั้นก็ได้ หลังนี้หลังใหญ่แต่ดีนะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคหนูอยากนั่งข้างบนอ่ะพี่อย่าเพิ่งออกตัวได้ไหมตอนนั้นนะดูอยากไปนั่งข้างบนบ้าง โอ้ทุกคนอ้าว หนูยังไม่หลุดรางอ่ะทุกคนขนาดหนูนั่งอยู่บนเก้า
มันหลังใหญ่แต่มันดีนะนะแต่มันจะแตกง่าย
ใช่ค่ะเนี่ยทุกคนบ้านหลังใหญ่ๆทุกคนไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนะคะทุกคนถ้าเกิดทุกคนอยากได้บ้านที่แข็งแรงนะคะ
เนี่ยบักบักโอ้ออกอีกแล้ว
หนูหนูยังไม่หนูกำลังตุยแล้วโอ้อะโอ้ตุยแล้วตุยแล้ว เรายังไม่ตุยอ่ะเรายังไม่ตุย เลือดเหลืออีกตั้งเยอะอะ พี่หนูจะผ่านแล้วอ่ะ หนูเหลือแค่ตัวหนูเองอ่ะ
อ่ะผ่านเลยผ่านไปเลย
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะทุกคน
ผ่านยังผ่านยัง
ผ่านแล้ว
หนูชนะสองรอบแล้วเนาะ
เนี่ย ชนะสองรอบอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่า
เนี่ยหนูใช้แค่ตัวหนูอ่ะ
เฮ้ยหนูมาหนูมานี่ดิ หนูอยู่ไหน
เฮ้ยหนูอยู่อุ้ยหนูออกบ้านก่อนนี่ทุกคนเรามาเรามาสร้างบ้านเลยนะคะทุกคนแบ็คจูหนูยังไม่ได้นะคะเราต้องมา
หนูมาหาพี่ก่อน
ไหนพี่อยู่ไหน
หนูหนูอยู่นั่นแหละหนูอยู่นั่นแหละ
เลเวลอะไรอ๋อ
ไปสร้างบ้านไหมครับหนูลองสร้างบ้านไหมครับอย่างนี้ เออ
เฮ้ยเราสร้างบ้านได้แล้ว อุ้ยโอ้ทุกคนอ่ะอืออ่ะอุ้ยหนูไม่ได้อ่ะหนูเข้าไม่ได้
อันนี้พี่จะนั่งตรงนี้
นั่งที่เดิมนั่งที่เดิมทีเออไหนเราลองสลับที่นั่งกันบ้างนะ
สลับที่นั่งสลับที่นั่งเพราะว่า เพราะว่าหนูเป็นคนสร้าง
ใช่ดูคนสร้างดูก็ต้องใครที่เป็นคนสร้างเราจะได้นั่งที่สูงกว่านะคะทุกคน
เดี๋ยวคอยดู
นี่ไหนพี่แต่งตัวเป็นอะไรน่ะบอกแนะนำมัน
มีหก
วีฮอคหนูแต่งตัวอะไรไม่รู้
ราคาห้าร้อย Robux แค่ชุดโง่ๆชุดเดียวห้าร้อย Robux
ของหนูแต่งตัวแบบคนสายฟรีนะคะกางเกงลายสกอตไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่มันเบลอๆ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ชนะ
แล้วก็เสื้อ แจ็คเก็ตอีกเช่นเคยนะคะ
เราจะให้ดูตอนที่ชนะนะว่ามันเป็นยังไงแต่ขออย่าบั๊ก
ใช่ค่ะทุกคน อย่าบ้าคือขอร้องเพราะว่าอันนี้มันดีมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเพราะว่าหนูไปเห็นแล้วนะคะทุกคนหนูไปเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงหนูก็เคยเห็นหลายรอบแล้วแหละเพราะว่า
เราเคย เราเคยใช้แล้วผ่านมาแล้ว
นี่ค่ะทุกคนอ้าวมันไม่บางแล้วแต่มันอาจจะหลุดออกจากรางนะทุกคนอ้าว
เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
ละ
โอ้
ไหนเราลองไปไหนหนูจะลองไปหาบ้านดีๆก่อนดีกว่า
ให้หนูตามพี่มา
โอเคโอเค
หลังนี้พี่เคยใช้แล้วดีนะ
มาไหนบ้างไหนบ้างไหนเราไปเลเวลอะไรดีเพียวเลเวลสองเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอยู่
หนูเห็นพี่ไหม ไม่เลยอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งอ๋อ
อีกฝั่งหนึ่งเลเวลสอง
อืมเอื้อเอื้อเอื้อหนูจะตกหนูจะตก
อีกฝั่งเออฝั่งนั่นแหละหนู
เอื้อ
มามานี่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 
เอา อือถึงแล้วนะคะทุกคนอุ้ยทำไมบ้านหลังนี้สวยมากเลยเหรอทุกคน ใช่ไหม
แล้วอีก
เฮ้ยเพียวหนูเข้าไปข้างในได้ไหม ทุกคนเรามาในบ้านหลังนี้เหรอทุกคน
ไหนออกมาก่อน
สวยมาก
เดี๋ยวพี่จะไปหาเดี๋ยวพี่จะรอสร้างบ้านหลังหรูให้ดู
อืมแล้วเราจะมารีวิวข้างในกันนะทุกคน เผื่อทุกคนอยากดูบ้านถึง
เนี่ยบ้านมันออกตัวเร็วจัดเลย
ทุก เนี่ย ทุกคนบ้านหลังเนี้ยหนูหนูเคยเห็นแล้วแต่ว่าหนูยังไม่เคยขึ้นเพราะว่าหนูยังไม่เคยชนะ เออ เคยแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเคทุกคน นี่นะมันจะเป็นบ้านโมเดิร์นเรียบๆอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเรา
น่ารักน่ารักค่ะทุก
ผมแนะนำไปนั่งชั้นกลางทุกคน นั่งชั้นเนี่ยมีโอกาส ชนะสูง
พี่ระวังระวัง นอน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 ดินอนนอน นอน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 ไม่ได้เหรอ
พี่ไปนั่ง นั่งชั้นล่างก็ได้
อืม
นั่งโซฟาโอเค
เรานั่งตรงคอมพิวเตอร์นะคะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
คอมพิวเตอร์ฮะ มันเป็นยังนี่
เอ๊ะทุกคนบ้านมัน
หุยหุยทุกคนมีความหวังแล้ว
บ้านมันชนกันอ่ะ
มันมันชนกันหุยทุกคนเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่บ้านมันชนกันเนี่ยที่หนูเคยเห็นนะคะทุกคน ทำไมมันแบบ
แล้วบ้านเราก็ติดเลย
บ้านเราติดเลยอ่ะ
เพื่อนอ่ะ
ใช่ทุกคน บ้านเราติดเลยอ่ะเอาอย่างนี้เรามารีวิวภายภายในก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะแบบค่อยสร้างใหม่เนาะ
นี่นะอันนี้ก็เป็น
นี่ข้างในก็จะเป็นแบบบ้านสไตล์เรียบๆน่ารักน่ารักมีทีวีนะคะทุกคน นี่น่ารักมาก
มันโง่ๆทุกคน
ไม่โง่มันน่ารักแล้วก็มีเดี๋ยวเราพาไปดูที่เพียวพาท่านผู้ชมไปดูที่ที่ที่นอนเนี่ยที่นอนที่นอนทีวีก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคนเหมือน
นี่นะ มีที่ให้นั่ง
ใช้ได้เลยเลยเนาะ มีคนเข้ามีใครเข้ามา
เปียกคนนี้นะเนี่ย
นี่คือเตียงนอนแล้วก็มีเสื้อผ้าโอ้มีหลากสีเลย
มีระเบียงโอเค
มียัน มียันรองเท้าค่ะทุกคนแล้วก็มีหมวกไนกี้
หนูกลับไปที่เดิมเนี่ย
โอเค
กลับไปที่สร้างบ้านหลังเดิมอะ
โอเค นี่พี่ต้องมาที่เดิม ก็นี่ถึงแล้วไง แค่กระโดดลงจากรถก็คือแบบ
หนูอยู่ไหน
นี่ไง
ที่เดิม
อ๋อที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่เราเกิดเหรอ
ที่เดิมที่เราสร้าง
อ๋อเดี๋ยวนะหนูขอขอลองไปแบบไม่มีอะไรเลยดีกว่า
อืมพี่กำลังไปด้วย
เฮ้ย หนูยังไม่เสียเลือดสักเลือดเลยอันนี้วะ
นี่คือการไปแบบไม่มีอะไร
จริงมันไม่หนูยังไม่เสียเลือดเลยเนี่ย เฮ้ยคือแบบ ugly มาก เรายังไม่ตุยนะคะนนท์ยังไม่ตุย อุ้ยเรายังไม่ตุยอ่ะแต่เราตกกลางนะคะทุกคน
เนี่ยถ้าถ้าถ้าใครจะไปตัวเปล่าแนะนำให้ติดขอบรางไว้นะ
ใช่ค่ะทุกคน
ผมเคยทำอยู่นะแล้วไม่ผ่าน ให้มันลอยไปอะ ให้ไปติดขอบรางฝั่งไหนก็ได้นะ
เดี๋ยว
นี่ทุกคน
ถ้าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้
เดี๋ยวจะผ่านโชว์
<laughs>
ทุกคนเดี๋ยวจะผ่านโชว์
จะผ่านแบบไม่มีอะไรเลยก็แล้วกันไหนหนูจะลองบ้างว่าหนูจะผ่านไหมเมื่อกี้ไม่ผ่านนะคะทุกคน เพราะว่าแต่เราลองไปฝั่งขวาบ้างดีกว่า อาจจะโชคดีก็ได้
เนี่ยทุกคนผ่านแล้ว
อืม
เนี่ยทุกคนเราผ่านแล้ว ไม่ใช่อะไรเลย
จริงเหรอ อ้าวหนูตุยอ่ะ
เฮ้ ยทุกคน
เห็นไหมนั่นเนี่ยทุกคนที่นี่เราเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเราจะเป็นแบบนี้เนาะอืม
ผม ฮะฮะ ผมชนะแปดรอบแล้วอ่ะ
อยากไปเล่นวาดไวจังเลย
คือโอเคเอาเอา
ไม่อยากไปเล่นวาดไฟ
เหลือเหลือไปแบบไม่มีอะไรเหมือนเดิม
หนูหนูใช้แค่เก้าอี้ก็พอแล้วมั้ง
พี่ไม่ใช้อะไรเลยพี่ผ่าน
อ่ะหนูลองใช้แค่เก้าอี้ตัวเดียวนี่เลยค่ะเก้าอี้ตัวเดียวนะ
อือฮึ ไปเรื่อย ไปแบบเหงาหงอย
ไหนดูลองให้เก้าอี้มันไปเองสิอยากรู้ว่ามันจะไปไหน
พยายามอยู่แนวนี้ไว้นะ พยายามให้มันอยู่ตรงนี้ไว้
เฮ้ยหนูยังไม่หนูยังไม่เสียเลือดเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยอย่าตกดีอย่าตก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 เออเออ โอเคเฮ้ยอย่าตกรางอย่าตกราง เรามีความหวังกับ
รอบนี้ตายเฉยอ่ะ
ตายคือทุกคนตกนอกรางไม่รู้มีใครมาชนไม่รู้หมวกดำๆ
งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์
กด
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพียวกับน้อง
เย็นๆนะคะ
ทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายทุกคน